ครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านวันนี้อยู่กับเกมเกมเลบูใช่ไหม
Yes sir
โอ้โหผม
สนิทกันมาหกสิบปีแล้วดังนั้นไอ้เฮียกูว่าแม่งช้ำแล้วล่ะ
อืมไอ้
เฮียไปเลยไม่หยุดด้วย
<chuckles> อายุเลขสองนิดๆไอ้เฮ้ยสนิทถึงหกสิบปีแล้วกู
นี่ไปเลยเฮียพวกกูไม่กลัวหรอกว้าว
อ่า เออเอ้ยเหี้ยพี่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 
ไอ้เชี่ยนี่อะไรเนี่ย
พี่ไอ้เหี้ยกูโดนที่อะไรไม่รู้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยพี่
ไอ้เฮียเริ่มมาก็ฮาซะแล้วอ้าวแล้วแล้วพวกกูจะลงตอนไหนเนี่ย
เอาไอ้ไอ้มัน
อ้าวโอเคลงแล้ว ไอ้เฮียอย่าไปกลัวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไอ้เฮียนี่เพิ่งด่านแรกนะเนี่ย
โอเค จริงจริง
อ่ามันมันทิ่มแล้ว
อ๋อคือเราต้องรอก่อนเอาพี่จังหวะนี้เลยเอ้ยสปีด
มันทิ่มแล้วเอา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 
เอ้ย
เอา เอาหยุดหยุดหยุดก่อน
อ่ะรอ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 ก่อนรอรอก่อนรอมันจิกก่อนรอมันเอ๋นี่นี่โอ้โหนี่ไปไปไปพี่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 เอ๋ไปไปดิไปดิโอ้โห
เออไปไป เอาเดิน
อ่ามามาหนึ่งสองปึ๊บ
เอาไป
โดนมาดิ
เอาเอา
นับ
เอารีบเลยเอา
นับนับปึ๊บ เอออ่าเออดึงดึงผมดึงไงเออเธอคุณจะเล่นผมแล้วดิ
นี่ไงพวกกูเทพไงนี่ไงนี่ไงไม่หยุดไง
ฮึบ ฮึบ ฮึบนี่
นี่ไงไม่หยุดไงนี่ไงเร็วไง
นี่ไงโอ้โหไม่หยุดไง
นี่ไงนี่ไงเร็วไง
นี่ไงเรารู้ใจ
เร็วโอ้โหโอ้โหอ้าวแล้วตกไง
รู้ใจ พี่พี่พี่ไอ้เหี้ย
อ่าแล้วลอยกลางอากาศกูนี่เดินชมจันทร์เลยเดินชมจันทร์เลย
<chuckles>
พวกกู speedrun ด้วย speedrun
ปึ๊บ อ่า
speedrun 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 speedrun
เอ้ยปึ๊บอ่า speedrun
run run
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่
run ไอ้
speedrun
speedrun ด้วย
พี่พี่พี่ดึงกูพี่พี่ ใช่ไหม
สมแล้วที่อยู่อายุ ที่สนิทสนมกันมาหกสิบปีไป let's go อ้าวติด
เฮ้ยไซโก้เฮ้ยไอ้
เริ่มมาเริ่มมาตกเกินเลย
ไอ้อันนี้อันนี้ที่กระโดดนี่ มาปึ๊บปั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 ๊บนี่
นี่ไงพวกกูมันเก่งนะอ้าว
นี่ปึ๊บ
อ้าวอ้าว
อ่ะพี่พี่พี่อย่ากระโดดพี่เอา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 
ทำไมทำไม ทำไมมันตก เอา เอามั่วเลย
เอา อ่าปึ๊บ ไปปึ๊บ โอเคปึ๊บ ปึ๊บ โอเคปึ๊บ
อุ๊บ
ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บเอาพี่มาเฮ้ย
นี่ไง
ปึ๊บ
นี่ไงแล้วกูเซียนไง
ไป เอาว่ะเอาว่ะ
อ่ะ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 
พี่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 ได้ไหมได้ไหมได้ไหมได้
อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวไปแล้วติดลงพื้นแล้วดึงหน่อยดึงหน่อย
ปึ๊บ พี่พี่พี่ ดึง ผมดึงดึงดึงพี่พี่ต้องดึงกูพี่พี่กูร่วงพี่
ดึงหน่อย
<chuckles>
ร่วมกัน
โอ้มันกด E ดึงใช่ไหมไอ้เหี้ย
อ่าแล้วกูติดเลยติดกลางอากาศเลยเดินชมจันทร์เลย
นี่โอ้โหช่ำชองช่ำชอง
อืม จำจัด
นี่กระโดดหนัง
นี่นี่
นี่ นี่โอ้โหนี่
นี่ นี่อืมอืม
นี่ นี่นี่นี่โอ้โห นี่
อ่าเนี่ย
พี่พี่อย่าดึงกู เอ้ยอันนี้พี่พี่อันนี้ต้องพร้อมกันเว้ยพี่อันนี้ต้องพร้อมกัน
เอาเอาเอาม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 า อ่ะไปสาม
อ่ะ
สองไป
พร้อมนะ หนึ่งสองสาม อ่าเอ้ยปึ๊บต่อ อ๋ออันนี้อันนี้ต้องขึ้นด้านบนก่อนพี่พี่ดึงดึง
อันนี้อะ <laughs> โอเค
หนึ่งอืมฮึบ
ในนี้ขึ้นยังไงเนี่ย
พี่อันนี้พี่ยืนนิ่งๆก่อนนะอันนี้อันนี้พี่ยืนนิ่งๆก่อนเดี๋ยวผมกระโดดก่อนพี่พี่ดึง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 
เอ้าดึงไงดึงไม่ได้อ่ะโอเคดึงได้ดึงแล้ว
อี อ่าโอเคมาเดี๋ยวเดี๋ยวผมกระโดดเองปุ๊บนี่ไงอ่ามามาพี่กระโดดค่อยๆกระโดดนะ
อ่ะพี่
อ่าโอเคพร้อมนะพี่นับนับนับสามสองหนึ่งกระโดด
อ้าว ไม่ดึงไง
อ้าวเอ้าเหี้ยพี่กู ดึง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 อ่านี่ไงโอ้โห
โอเคโอเค สบายสบายแล้วงี้
easy ว่ะ easy ว่ะเกม
อืม
เกมง่ายจัดอะ
อืม อ้าวอย่างนี้ก็สบายดิ
เออเอ้ยเอาว่ะ เชี่ยด่านสองแล้วว่ะ
เฮ้ยมิ
ใช่ปะวะใช่ด่านสองไหมพี่พี่ไอ้เหี้ยมันมีมันมีหนามกูไม่รู้ว่ามันมีหนาม
เฮ้ยเฮ้ยยังยังกลับมาที่เดิม
อุ้ยอุ้ยโอ้โอ้โอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ย
ทำได้ยังไง
ใจเย็นพี่รอรอมันไปก่อน save save ก่อนรอรอขึ้นมาสูงฮะ เอามาพี่มาเร็วเร็วพี่
อ้าวทำไมทำไมกูค้าง
พี่ ไอ้พี่โย
อ้าว กูค้าง
อุ้ย เอาก่อนพี่มันมีอันมันมีอันมันมีอัน อ่ะรอก่อนรอก่อน ไอ้กับดักพวกนี้มันไว้ใจไม่ได้ เอาไปดิไปดิปุ๊บอุ้ยพี่โชคพี่โชคว้าป่ะพี่เฮ้ยพี่เออ
เฮ้ย เฮ้ยเอ้า สรุปพี่แหลกเองแหลก
อันนี้อันนี้
เด็กกระจอก
สรุปใครแหลก
ไม่รู้
เอ้ยเราอันนี้ถือว่าด่านสองไหม
เฮ้ย
เราขึ้นมาชั้นสองอะไรไง
สบายว่ะ
เนี่ย
เฮ้ยทางขวาไหมทางซ้ายหรือขวาเอ้ยขวาไม่ง่ายกว่าว่ะ
เอาว่ะ ไปไปไหนขวาซ้ายได้ดีเอาขวาไปพี่ ไอ้กูดูว่าต้องปีนใหม่ ไปเร็ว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 ไปเลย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 ตรงตรง
อ่าแหลก
ตรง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 
แหลกหรือเปล่าไม่รู้แหลกหรือเปล่าไม่รู้ไอ้เหี้ยอะไรวะอย่างเดียว
อ่ะนับนับนะพี่นับนะอันนี้นับนะ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม อ่าโอเค รอบนี้เราจริงเอาจริงชัวร์
นะ
เฮ้ยชบปวัน two and three กระโดดจึ๊บอ่า
อืม เอาไป
มาค่อยๆค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆค่อยๆ
ค่อยอะไรไปเลยเฮีย
อ่าโอ้โห อ่าหนึ่งสองสามปึ๊บพี่ <laughs> พี่ตรงไหนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เออมามาพี่มาเลยมาเลย
<laughs> ตก
เดี๋ยวผมดึงดูผมดึงดูผมดึงอ่า อ่ากระโดดมาเออ
อ่าแล้วกูปากกลัวอะไรงี้กูเร็วกูเร็ว
โอ้โห เกมง่าย เร็วเร็วเลยทีนี้
กูจริงจังไม่จริงโจ้เฮ้ยเฮ้ย
เร็วเลยพี่ พี่
One hour later.
ไปเลย
easy เอาเอาคุณคุณคุณหยุดเออเดี๋ยว
อ้าวเอา เอาเอา เฮียวิญญาณร้อนวิญญาณร้อน
<chuckles> ตรงนี้ทุกที <chuckles> อ่าไอ้งี้งี้เราเราเปลี่ยนแผนเดี๋ยวผมกระโดดนำก่อนแล้วพี่กระโดดตามโอเคป่ะ
อ่าช่ำ โอเค
โอเคผมมั่นใจเรื่องการกระโดด Roblox มาก นี่ นี่ พี่มาเลยเออ
อ้าวสบายเลย
โอ้โห
อ้าวไม่สบายแล้วอ้าว
เออเอาเอากูว่าเออ
เฮ้ย เกือบเกือบ
เออเออ
เดินธรรมดาดีกว่า
อ่ะเดี๋ยวค่อยค่อยค่อยเป็นค่อยค่อยไปพี่อ่ะอันนี้ผมให้พี่เดินนำอันนี้ผมมั่นใจการคงที่ของผมมาก ผมฝึกกล้ามขามาอย่างดี
กายยาวเหล็ก
กายาอะไรกัน
สบายเกินไปเปล่า
เออ ก็ไม่สบายแล้วพี่ค่อยๆกระเดิมเนี่ยทรมานเหมือนกันนะ
กด W ค้างเลยกูเนี่ย W ค้างเลย
เออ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  โอ้โห
เชี่ย
โอ้
เชี่ยเชี่ยเชี่ย
โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห
นี่
easy อะมีศพใครวะเหี้ยศพสีทอง
อ่า
skeleton คุง
ไม่เป็นไร
มีชื่อด้วยโอ
อ๋อยังไม่ทันเดิ้นเลยไม่ทันเดิน อ้าววิ่งเลยเฮียง่ายจัด
ยังยังไม่ทันเริ่มไปถึงไหนเลย
ง่ายจัดง่ายจัดวิ่งเลยปากกลัวเลย
กด shift วิ่งเลย shift วิ่งเลย
อ้าวเชี่ยง่ายจัดวับ
อ่ะพร้อมนะ เออมาเออพี่พี่พี่อ่าเดี๋ยวผมกระโดดนำเองผมกระโดดนำ
ปั๊บ อ้าวไป
เออคุณอย่าคุณอย่าขัดขวางนี่พี่ยืนตรงผมนี่ปุ๊บอ่า พี่พี่เออนี่ไงโอ้โห
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เออนี่ไง
นี่ไงแล้วแล้วกูช่ำไง
นี่ไง
กูช่ำไงนี่
นี่ โอ้โหเฮียเกม
เฮียอีกไกลแค่ไหนวะเนี่ย
ไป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 ขอของเงยฟ้าดูแป๊บวิก็ก็ก็ไม่ขนาดนั้น
สบายสบายแล้ว
อุ้ย ปึ๊บ ปึ๊บอ่า ปึ๊บอ้าวไม่ไม่ต้องขึ้นก็ได้เอ้ยนี่โอ้โห
อ้าวอ้าว
อ้าวอ้า
อ้าว
วอ้า
อ้าว
ว
นี่ไงกลับมาที่เดิมอ้าวแล้วก็กลับมาที่เดิมอ้าว
อ้าว อ้าวอ้าวโอเค
นี่ อ้าว
ต่อเลยเราเราไม่มีหยุด
เอาไปเลยนะทางซ้ายหรือขวาแม่งไม่ต้องเลือกไปทางขวา
เงือบเอาไอ้เหี้ยเรียบร้อยพี่
เฮ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนทิศทางเปลี่ยนทิศทาง
พี่พี่ขอขอตรงนี้ก็ยังดีขอตรงนี้ก็ยังดี
เฮ้ยมิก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 เออ
ดึงดึงดึงผมพี่ดึงผมอย่ากระโดดพี่ไอ้พี่
อ้าวมิก
ขอตรงนี้ก็ยังดีเออ
อ้าวโอเค ไอ้ อะไรวะเนี่ย
<chuckles> <chuckles> เฮ้ย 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 รอ รอ รอก่อน รอก่อน รอก่อน
เอาเอา
อ๋อ พี่ไปก็ผมก็ไป
เอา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 เฮ้ยอย่าเพิ่งลังเลอย่าเพิ่งลังเล
อา พี่ไปผมก็ไปพี่ไปผมก็ไปพี่ไปผมก็ไปโอ้โฮ
อย่าเพิ่งนะ
อย่าเพิ่งลังเล
โอ้เมื่อกี้ลังเลนานไปหน่อยเอา
ไป
เฮ้ยเดี๋ยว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 
one two อา
เราพลาดตรงนี้สี่รอบแล้วไปทางทางนั้นดีไหม
อะฮะ <chuckles> ไป ไป อา ได้ ซ้ายบ้าง ซ้ายบ้าง นี่ไง โอ้โฮ นี่ไง
นี่ไงแล้วพวกกูนี่ไงโอ้โหพวกกูเซียนนะถ้ามาทาง
โอ้โฮ โอ้โฮ
ถ้ามาตรงนี้ตั้งแต่แรกก็ก็
โอ้ เฮ้ยเฮ้ย
ก็จบไปแล้วก็จบไปแล้วเกมนี้ก็จบไปแล้วไอ้เหี้ย
ๆ ๆ จริง โอ้ โอ้ แค่นี้ก็จบแล้ว
โอ้โห
โอ้
เอาว้าว
อ้อ อ้าว
เอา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 
อ้าว อ้าว
เอาเร็วขนาดนี้เอาเร็วอย่างนี้ทำไง
อ้าว อ้าว
เร็วขนาดนี้ทำไงเกมเกมงงเกมงงอ้าวกูตก
เกมงง อา อ๋อ ๆ ๆ <chuckles>
อ่าไปไปช้าๆนี้ไม่ไหวไม่ไหว
ปื๊บ ๆ ๆ ๆ โอ้โฮ ผมเซียนไง ผมเซียนแล้วไง ผมไม่หยุดไง
อ้าวเสียอะไรอย่างนี้ก็อ้าว
อา <laughs> กูดึงเลย
ยังไม่ทันวิ่งเลยยังไม่ทันวิ่งเลยทำอีกไหมล่ะ
<chuckles>
let's go
ไอ้ <unintelligible> วิ่งเลยวิ่งเลย
พวกกูเซียนพวกกูเซียนพวกกูเซียนไอ้เหี้ยพวกกูเซียนพวกกูเซียนพวกเฮ้ยมิก
พี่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  พี่ พี่ พี่ดึง
เฮ้ย
ดึงก่อน ดึงก่อนดึงก่อนอา
เออแล้วพวกกูเซียนไงพวกกูเซียนไงไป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  let's go let's go หน่วยทหารหน่วยทหาร
โอ้โฮ อุ๊ย
พักหายใจก่อนพักหายใจก่อน
ไปวิ่งเลยอันนี้อัน <unintelligible>
แม่งไอ้เหี้ยแม่งเกมไม่โคตรมันเลยเหี้ย
พี่สภาพเราเหมือนได้ เหมือนไอ้ตัวเหี้ยเนี่ยเลยอะพี่ นอนแบบนี้เลยอะ
พวกกูเดี๋ยวไปนอนข้างล่างไงพวกเราไปนอนข้างล่างไงไอ้เหี้ย เอาเหลี่ยมเอาเฮ้ย
ปึ๊บ ปึ๊บอุ๊ย ๆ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 
เฮ้ย
เอามา ฮึบ
เฮ้ย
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 เออพวกกูพวกกูเสียนไงไอ้เหี้ยทำเฮ้ย
โอ้โฮ อะยึบ เอ๊ะๆ อันนี้
เฮ้ย
อันนี้ อันนี้ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ไป มาได้เลยพี่โอ้โฮมาๆๆ
เฮ้ยไอ้ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยมิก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 
พี่พี่เออ อา ๆ มา ๆ ๆ ๆ
ไป
อืม อือ
ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้กี้
<laughs>
ไป
ปึ๊บ อา
ว้าวมิก
เฮ้ย พี่ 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 นิ่ง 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 โอเค
โอเคโอเค
มา ๆๆ
ไป
เฮ้ย
โอ้ยไม่เคยเหนื่อยขนาดนี้ก่อน
อุ๊ย อันนี้ New New record New record เรา
โอ้ย
เฮ้ย เอาว่ะ
เอาสบายดีงี้ก็สบายดี
อุโมงค์อุโมงค์อุโมงค์ พี่ พี่แป๊บนะ อุโมงค์นี่แม่งอันตรายว่ะ
ตกว่ะ
โดด โดดฝั่งซ้ายพี่ โดดฝั่งซ้าย ใครโดดก่อน อ่ะ พี่โชคนะโดดก่อน
ไปไปไป
อา อา
เอาพี่ติดอ่ะ
อา กระโดดรัวๆ กระโดด พี่ พี่ คอกูติดพี่ ดึงผมหน่อย
เอาเอาเฮ้ยไม่ไม่ไม่พี่พี่อยู่ข้างล่างเอง
คอผมติด ไอ้เหี้ยพี่คอกูติดพี่
พี่อยู่ข้างล่างเอง เอาไอ้เหี้ย
พี่คอผมติด เหี้ย คอกูติดพี่ติด
เฮ้ยอะไรกูติดเอาไอ้เหี้ยกูรอเลยกูรออยู่คนเดียวเลยเหี้ยไง
map map อือ
อ้าว
ไอ้เหี้ยพี่ไปแล้วผมผมพยายาม
แล้วทำไงทีนี้ อ้าวมิก
กระโดดรัวๆผมไม่อยาก
คือคือ เฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะออกได้เหมือนจะออกได้อ๋อออกได้แล้วมิก อ้าว
เฮ้ย สวยดิพี่
อ้าว
ดึง ดึง ดึงผมหน่อย
อ้าวอ้าวแล้วกูก็ อ่ากู
กดดึง กดดึงผมหน่อยพี่
พี่พี่พี่ดึงไม่ได้มันมิกไม่เห็นตัวเองดึงไม่ได้
ดึงผมหน่อย ตะกี้ผมเห็นพี่ พี่ พี่ลองหามุมหัน หัน หันจอมาหาผม แล้วพี่หามุม หามุม
มิกพี่ดึงเองไม่ได้จริงๆพี่เข้ามาในหลืบก็ดึงเองไม่ได้
หามุมพี่หามุม
ขี่รัวๆเลยไอ้เหี้ยอ้าวอ้าวแล้วแล้วอย่างงี้กูก็
อือ อือ
กูก็ถึงด่านสุดท้ายแล้วดิ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
อ้าวกูถึงด่านสุดท้ายแล้วดิ
ไอ้เหี้ย เอาล่ะทุกคน
อ้าว
สำหรับ พาร์ต นี้ก็จบไปเพียงเท่านี้น่ะนะ <chuckles>
อ้าวแล้วพวกกูก็ชนะดิไอ้เหี้ยแค่นี้กูก็ชนะดิกูก็ไม่ต้องไปตลาดต่อไปแล้วไอ้เหี้ยพวกกูไม่โคตรเก่ง
อือฮึ โอ้โฮเออนี่
เลย เพราะจริงๆนะเออคือออกไม่ได้จริงๆนะ
ฮะ
<laughs> เฮ้ย
ใช่
คือไม่ติด
ไม่ไม่ใช่ไม่อยากเล่นต่อเว้ย แต่ แต่คือแบบมันออกไม่ได้เว้ยคุณดู
แล้วแล้วแล้วกูต้องลงไปใหม่อีกเหรอ
โอ้โฮ
แล้วดึงมิกไม่ได้เลย
ก็นั่นแหละ
ถ้ากดรีตัวละคร
เออ
จะเป็นยังไงวะ อ๋อโอเค ออกเกม
<laughs> ออกเลย